มื้อนี้มาตามความฝันแม่เก๋ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝัน เพิ่นฝันดี เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปวัด เพิ่นไปวัดเพิ่นก็เลยไปเห็นเขาหล่อทองหล่อหยังนี่ล่ะหล่อหล่อทอง เพิ่นก็เลย ไปล้มใส่ทองเขาทอง อาบตัวเพิ่นเต็มอยู่เพิ่นว่าเป็นแบบว่าคือขาวๆติดทองอีหยังแหมเพิ่นว่าแหมทองล้มลงแล้วทองเต็มโตเพิ่นอยู่อ้าวจะเป็นตัวใดลองไปลองไปตำลาวก่อนมื้อนี้ก่อนก็ได้ก่อนสิไปรัฐบาลไทยสิเป็นตัวใดลองไปติดตามชมความฝันแม่เก๋ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ยเสียดายเนาะเลขเล่าหมดว่าหันเนาะแม่เก๋ฝันว่าเห็นสร้างเต็นท์เนาะของงานศพมันบ่ไปพากันตีเก้าสี่เก้าสามเนาะ
อืม
ออกเก้าแปดนะครับ ที่จริงสร้างก็ตีเก้าแปดได้อยู่เด้ แต่ว่าเฮาตีบ่ดีเองเนาะนะครับ
หูและ
ไอ้มาตามคือเก่าละนะครับเป็นเกี่ยวว่าบ่แม่นคือมาตามนี่เนาะซั่นครับย่าน FC ว่านะครับเพิ่นบ่ว่าดอกเนาะก็นับของนับดูธรรมดานะครับไอ้ FC ตีดีก็คงสิมีโชคกันอยู่นะครับวันนี้ก็มาตามเลขเล่าเขามันเป็นหยังคือเป็นฟ้าวๆเป็นฟังๆมันน่ะ
เฮ็ดประตู
โทรศัพท์เสียวะ
อ้าอ๋อโทรศัพท์เพิ่นเสีย
สามีเฮ็ดเสียบ่
จ้ะ
อืมวันนี้โทรหาได้ก็บ่ติดวันนี้
บ่ติด
พอดีร้านสาวเก็บให้เนาะ
จ้ะ
ร้านแม่หลุยเด้อน้องแดงเด้อนะครับก็ขอบคุณหลายๆ
จ้ะ
ร้านยายหลุย
นะครับ ที่เพิ่นเก็บไว้ทาเนาะนะครับห้างบ่ได้ก็เก็บไว้ทา
จ้ะ โทรศัพท์ห้าง
แต่ว่าบัดนี้มาโทษตอนเราเลขพอดีก็เลยว่าหานเป็นโชคพี่น้อง FC
อ่าหมายเลขท้ายท้ายโทรศัพท์คำผ้าเก้าเก้าเจ็ดจ้ะ
ก็ สามตัวท้ายเนาะ
จ้ะ
โอ้สุดยอดนะครับ
เก้าเก้า
ลงคือเก่า
เก้าเก้าเจ็ด
เออนะครับเดี๋ยวลงให้นะครับหาเป็นโชคเนาะพอมาตามเลขโทษศัพท์เสียใส่หนาไหม ก็ซ้ำเขาจะบอกเลขเขาตัวนะครับเก่าเก่าเกียรติเนาะเอาบันนี้ทำความฝันนะครับบันนี้
ความฝัน ฝันว่า ไอ้ไปวัดใดวัดวัดในฝันคือได้ไป ไปผู้เดียวจะไปวัด วัดใหญ่มากเลยเขาเฮ็ดพิธีหยังมีแต่ใส่ชุดขาว ชุดขาวแล้วเขา ไอ้ ไอ้ในวัดพระสวดแล้วก็มีพระประธาน ไอ้เฮ็ดพิธีหยังบ่จ้ะแล้วก็มีคน ไอ้ไอ้เขาเอิ้นอิหยังไอ้ไอ้ยาวๆแดงไอ้มีคนแล้วก็เอาใส่ไฟ
ล้อมท่องวะ
เออคือแบบนั้นล่ะแต่เออ
เออล้อมท่อง ล้อมพระล้อมพระล้อมท่องเลยเนาะ
เออแล้วแล้วก็มีท่อไอ้ทองที่ติดแผ่นน้อยๆแหมติดพระแผ่นน้อยๆ
โอ้ยอันอันเขาติดอันอิ
เพิ่น
ทองคำเปียว
หยังก็
อือ
ทองคำเปียว
เออเขาติดนั่นอิหยังก็เขาเอิ้น
อือ แล้วเพิ่นก็เอา เอาอิหยังรองแล้วเพิ่นก็เอา เอามาแต่ไสบุกองบักใหญ่เลย กองบักใหญ่เลยเราก็ไปยืนเบิ่งมีแต่ผู้เฒ่าคนใส่ชุดขาวเต็มมีแต่ชุดขาวมีเราพวกแตกพวกผู้เดียวแล้วเราอยากเห็นว่าเอ้าเพิ่นเฮ็ดวิธีหยังคือมาใหญ่แท้ ไอ้ก็ได้ไปเบิ่งอู้ทองกองเอ ไอ้ทองไอ้แผ่นน้อยน้อยไหมจ้ะกองบักกองแบบใหญ่เลยจ้ะมันเราก็หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปหมุนไปหมุนมาเพิ่นผลักล้มทับทองอะแหม
ป้าดคือฟันเดียวเถอะ
ล้มทับทองอยู่จั่งซี้แหมท่านี้แหมจ้ะ
อืม
ล้มทับทองอยู่จั่งซี้แล้วเราก็พอลุกเราลุกออกมาทองทองมันก็ติดเรา
อืม
เต็มตัวเลยเด้อ
ติดติดบ่ติดแต่หม้องที่เราล้มทับแหมข้างหน้าแหม
อื ม
ฝันดีเด้เนาะ
นั่นล่ะ
ก็ดีแล้วว่าจะเฝ้าเลย
ฝันดีได้ล้มทับทอง
คือว่าจนเฝ้าไหม
ก็ฝันดีเด้
นั่นล่ะจ้ะล้มทับทองเราเราอะเราเราย้านเพิ่นว่าเราก็คุมปัดทองอยู่ตัวเราออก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 
อืม อืมออก
ออกไปกองหม้อง
โนออกแล้วเด้องานเนี่ย
บ่ปัดออกไปกอง
มันอิหยังบัด
กกองหม้องเก่าแหมจ้ะแต่ว่ามันก็บ่ออกหมดหรอกจ้ะแต่มัน
อายุเด้ โอ้อายุ
อายุอายุจะปีเมื่อกี้
ก็บ่
เอ้าอายุ
มัน ไอ้เดือนหน้าวันที่ยี่สิบห้าก็สี่สิบสาม
อืมเดี๋ยวนี้สี่สิบ
แต่ตอนนี้ก็ยังสี่สิบสอง
สี่
นับสี่
สี่สองอย่างสี่
สิบเอ็ด
สิบสอง
สามเนาะ
เดือน
พอปัดออกแล้ว
นับสี่สามแล้ว
พอปัดออกแล้วตื่นเด้อมันนะ
อ้าวปัดออกแล้วก็ก็ย่างในงานน่ะจ้ะย่างไปกราบ
โอ้
พระพุทธรูป
คำนั้นวะ
แล้วก็กราบพระพุทธรูปแล้วก็ย่างออก แล้วก็ตื่น
อืมแสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยไปงานเกี่ยวกับการเททองเนาะเป็นวัดพิธีเป็นไงเนาะพระเจ้ามีเตามีหยังมีไม้ยาวๆเนาะ
อา อา อาสสมีสองคนข้างหนึ่งก็เอาลงไปอะจ้ะแล้วก็มีกองทองแล้วก็ย่างไป
หลอมทอง
คนอื่นเขาใส่ชุดขาวมีเราพวกแต่พวกผู้เดียวแหม แล้วก็มีพระสวด
อืม
แล้วเราพระประธาน องค์ใหญ่ใหญ่แหมจ้ะแล้วก็
ครับ
เราก็หมุนเข้าไปหมุนไปหมุนมายืนเบิ่งสักพักหมุนไปหมุนมาคนก็ย่างไปสวนไปสวนมาเพิ่นก็มามาคือไอ้ก็บ่แม่นผลักหรอกจ้ะแบบผลักไป
อืม
ย่างชนไปชนมาก็เลยล้มไปจั่งซี้
ครับผม
ล้มทับทอง
เนาะครับลมทับทองก็จะเป็นโชคเนาะอายุไม่เกินสี่สองย่างสี่สามพ่อสอเกิดสองห้าสองห้าวะ
จ้ะ จ้ะ
เลขเบอร์โทรที่ให้เมื่อกี้เนาะ
อา
ลงท้ายด้วยเก้าเก้าเจ็ดเด้อนะครับสามตัวหน้าเด้อรู้จักบ่
สามตัวหน้า
ลองมาเลยนะให้พี่น้องถามพี่บอกถามมันสิดอก
สามตัวหน้า
อืม
สามตัวหน้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดเก้าเก้าเจ็ด
เด้ออ่ะตามนั้นเนาะศูนย์หกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เอานะครับให้พี่น้องถามเด้อนะครับสามตัวหน้าศูนย์หกหนึ่งเด้อนะครับ อืมเลขท้ายเก้าเก้าเจ็ดนะครับ แต่ว่าให้ตีจังซี่ให้ฟันว่าเกี่ยวกับท่องตีตัวใดไม่ตุ้ย
เกี่ยวกับทองก็สิอายุเด้เพราะว่าเราได้นอนล้มใส่
อืมทับท่องเนาะ
ทับทอง
แต่ว่าให้
บ่
ทำได้ฟันเนี่ย
ไส
เออฝันเห็นทองมัน
ฟันเห็นท่องกับสี่สองกันเด้
สี่สองฝันเห็นทองทำนายฝันเห็นทอง
ทำได้ฟันกับสี่สองสี่สองสี่ห้าบ่
อยู่ในทำนายฝันนะมันก็เข้ากับอายุ
ติ
แม่นบ่
แม่น
ให้จำว่าผิดสี่สองสี่ห้าวะ
สี่สองจำได้สี่สอง
เออสี่สองมีอยู่แต่ว่า
เพราะว่าฝันยามใดเปิดเบิ่งอยู่
แต่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวใดนะ
สี่สอง สี่สองฝันเห็นทอง
เอาฟันลงสี่สองเลยเนาะ
สี่สอง
เออเอาซะไปมันบ่
ฝันเห็นทองเป็นสี่สอง
หรือพี่น้องตีตัวใดก็ลองตีซอยกันเด้อนะครับ อืมแต่อีหลีแล้วส่วนใหญ่ก็ฟันเน้นท่องกับสี่สองล่ะ
มันก็เป็นสี่สองอืม
ครับผมสี่สองสี่ห้าก็ได้ดอก อืมให้จำมาผิดวะเอาเอาสี่สองเนาะตรงกับอยู่พอดีก็สิบ่หลายคนนี้เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
ต้องบ่หลายตัวเด้อนะครับเอา
มันหลายตัว
ไม่เกเด้อนะครับฝันดีนะครับฝันลมทับท้องเนาะท้องคำเปียวนะครับ
ลมทับทอง
บอกว่า ไอ้คลิปเมื่อกี้มันว่าเขาก็ยังก็ก็
ก็ยังตามอยู่ว่าเจ้เอานะครับ เขาไว้ดอกเป็นฝันได้สร้าง
พี่น้อง FC ก็มักเนาะเพิ่นมักมักอะ
อืมเพราะว่า
เบิ่งคอมเมนต์อยู่นี่
เขาเจ้าจอบนี่แล้วนี่เดี๋ยวนี้ FC เขากำลังจอบเพราะว่าอยากได้เลขเพื่อนบ้านฟังเล่าวนะครับเขาก็ย้ำให้มื้อนี้หาเป็นฟังเล่าวนะครับ
จอบฝันติ
แต่ว่าก็ลงวันที่หนึ่งนํนะครับก็บ่แน่เลขที่เราให้ไปแล้วอาจจะเข้าก็ได้เนาะเดี๋ยวสิถามไม่เกียนำว่าก่อนเพิ่นจะให้ก่อนเพิ่นสิฟันคลิปนี้เนี่ยเพิ่นฟันให้เลขตัวใดก่อนหน้านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวตามเดี๋ยวสิช่วยเบิ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ตีไปก่อนเลยนะครับครั้งแรกคือโทรศัพท์ไปเก๋เสียนะครับ มาวันนี้วุ่นวายกันจะได้เนาะโทรนำแล้วนำอีกเพื่อสิได้ขึ้นมาคือมีร้านไม่ลุยรับให้นะครับ ก็เลยได้แปลขึ้นเนาะเลขท้ายมันก็คือเก้าเก้าเจ็ดเด้อนะครับ อายุไม่เก๋ที่ลมทับท้องนี่คือ42ปี อย่าง43นะครับพ่อสอเกิด2525นะครับ อายุ42ก็สิเน้นตัวนี้เนาะไม่ไม่เก๋เนาะ
จ้ะ
ถ้าได้ฟังก็ว่าท่องนี่ก็42นี่ไม่ตุ้ย
ค่ะ
ก็ตามนี้เด้อนะครับบ่ได้มักนำก็ตามนี้ละ42หรือพี่น้องจะซื้อ45ก็ได้กันให้เลยมาเลยจำมาผิดเด้บางครั้งอาจจะเป็น45นี่แหละให้จำมาผิดนะครับก็ให้โชคมามันนำแม่เก๋เด้อนะครับ เดี๋ยวก่อนเสียต้องไปถามฟันก่อน
จ้ะ
บ่ได้หันไม่เก๋ฟันนี่คือฝันว่าไปวัดป่าบ่
ไปวัดป่ามีโลงศพจ้ะ
มีคนใส่ชุดขาวติเอ้ยมีไปคนใส่ชุดดำลืม
สุด เออเนาะ
จำได้ว่าไปแล้วเห็นคนใส่ชุดดำเต็มอิหยังนี่
แม่นอยู่นะครับไม่เก๋รู้สึกว่าจะตีกัน
เก้าสี่
แล้วก็เลยเห็นช้างเต้นบ่แม่นติ
จ้ะ
อืมสร้างเตียน
ช้างน้อย
สร้างแม่ลูก
ช้างแม่ลูกลูกมันเลยลูกมันเลยเต้น
อืมนะครับ เอาโชว์โชว์ไม่ตัวนี้ตัวนี้โชว์ตัวนี้นำ
ไสอยู่ไสเนาะเอ้ยนี่เอ้ยบ่แม่นมันไสแหม
ครับ
ที่ว่าฝันเห็น
ช่วยเบิ่งน้ำหาม
ที่ว่าฝันเห็นช้างแหม
อาจจะเป็นว่าเลขงวดนี้
โอ้นี่นี่ติ
อาจจะเป็นว่าเลขงวดนี้ไม่เก๋เขาแล้ว พอฝันในนอนทับท้อง
อ่า
นะครับ แต่ว่าก้อนที่ให้เลขก้อนที่ให้เลขสี่สองตัวนี้คือไม่เก๋ฝันว่าไปวัดป่าไปเห็นงานศพนะครับ
ใช่
งานศพเนี่ยไปใส่สุดดำมีเห็ดกระโหลกเนาะจากโลงโลงเดียวบ่
จ้ะ เลี่ยงกันเลย
อ๋อหลายโลงกันวะ
หลายโลง
หลายโลงเรียงกันนะครับเนาะ
อ่า
กตีรู้สึกว่าจะตีหกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เนาะ
จ้ะ
ไปเห็นช้างน้อยเต้นน่ะนะ
เราเห็นสร้างน้อยเต้นไหมมีแมนบ่
อ่า
แม่แม่มีแม่กับลูก
แม่มัน
แม่หรือลูกเต้น
อ้าวแม่ย่างลูกเต้น
แม่ย่างลูกเต้นเนาะก็เลยตีเก้าหนึ่งเก้าสามหกสามไว้นะครับ
จ้ะ
หมอเลยกับแม่เก๋เคยสัมภาษณ์กันทีหนึ่งครั้งแรกเลยที่สัมภาษณ์กันเนี่ยคือฝันเห็นสร้างเต้นไปสร้างลูก
ใช่ฟันฟันฟัน
วันนั้นรู้สึกว่า
ย่างอ้อมบ้าน
รู้สึกว่าจอกหกสามเนาะวันนั้นเนาะ
จ้ะ
ก็เลยว่าพ่อแน่ว่าฝันไม่เก๋ฝันทับท้องอ่านเลขสีเขาแรกก็ได้นะครับ ก็เลยอยากโชว์ก่อน ก้อนที่เลขก้อนที่มันจะฝันเห็นท้องเนี่ยเพิ่นให้ตัวนี้มาเนาะจำบ่ผิดนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แล้วสามีเพิ่นก็ฝันเด้อนะฝันว่า
ตกช้าง
ตกสร้างเนาะกับก้อนอันนั้นเมื่อกี้ฝันว่างูหัดคอผัว
ใช่ งัดงูผัวแล้วก็เอาไม้ทิ่ม
ก็บ่แน่ได้เก้าซี่นี่ระวังดีๆเด้อนะครับ
จ้ะ งัด
เก้าซี่เก้าสามเนาะหกสามนี่ล่ะสังเกตแล้วบทครอบครัวนี่มีมีฝันมาแล้วนะครับ สามีฝันหนึ่ง
อ่า
แม่เก๋สามฝัน
สามฝัน
นะครับ แต่ว่าก็เกี่ยวแตะเลขตัวเก่าคือเก้าซี่
จ้ะ
สามีนี่ฝันว่าตกสร้าง
คลิป คลิปแรกฝันว่างูรัดคอแล้วเราเอาไม้ไปทิ่ม
เออนะครับ
ทิ่ม ทิ่มหัวงู
ก็เป็นสามีกัน
อ่า แล้วก็เลือดโพงใส่หน้าคำพา
แล้วก็มา ครับผมแล้วก็มากับวตาเนี่ยเนาะ
อ่า
เอากระตามนี้ไม่ตุ้ยนะครับก็ลองยอดลงเด้อนะครับคลิปไม่เก๋นะครับว่าแน่รัฐบาลไทยอาจจะเขาแล้วเนาะ
ค่ะ
อันนี้นอนทับท้องนะครับ หรือจะพี่น้องจะเอาฝันล่าสุดนี้ไปเรียนเพียนบ้านก็ได้คือกันนะครับอย่าฟังเก็บอย่าฟังนะครับมันต้องมาย้ำตรงนี้กันอัน
ย้ำอะไรอีก
ล่าสุดนี่เด้
เอ๊ะเอาเดี๋ยว
มาแล้วก่อนเถอะนะครับ อันนี้เขาย้ำว่าล่าสุดในซีคอนมันที่ฝันในท้องว่าเป็นตัวไหนหามันออกเลขไทยนะความหมายผมนะ
ย้ำอะไรอีกบ่ไอ้
วันนี้ก็นี่เด้ล่าสุดเท่านี้เลยนะ
อัน
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยอันที่ใส่บ่หั่น
เออพอมันแล้วเด้ในห้อง อันเมื่อกี้นี่คือโชว์โชว์ว่าก้อนที่ฝันในท้องนะเออเพิ่นให้หยังมาก่อนนั่นนะนะ
โชว์งวดก่อน ฝันแรกเพิ่นติ
ฝันสอง
ฝันสอง
นะครับพี่น้องไปยอดเบิ่งเอาเด้อนะครับเอาตามนี้เด้อนะครับ สรุปเลยเด้อบัดนี้นะครับ สรุปว่าฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่เนาะ
จ้ะ
ล่าสุดเลยนะเมื่อกี้ฝันว่าได้ไปงานวัด เห็นเขาเจ้าหลอมทองอยู่
จ้ะ
ก็เลยไปเบิ่ง
จ้ะ
ก็เลยหมุนเขาน้ำหมูไปไปล้มใส่กองทองเขาพักไส้บ่
อ่า อ่า มัน มันพะ ไอ้ ชนกันไปชนกันมาแล้วก็ล้มทับ
โอ้ลุมทับทองเนาะไปท่องข้าวเปียวนะครับ
อ่า จ้ะ
นะครับท่องก็เต็มตัวเนาะนะครับ วัดวัดท่องเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยยางรองานไปไหว้พระก็เลยตื่นเนาะ
อ่าอ่า อ่าไปกราบพระ พระประธาน
ก็บ่แน่ ครับผมก็บ่แน่ว่าเลขคนเขาแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นอายุคน42ก็ได้นะครับ อายุคน42อย่าง43เกิดพศ2525นะครับ เบอร์โทรศัพท์หายล่าสุดเนาะก่อนที่มาถ่ายโทรศัพท์หายนะครับเบอร์โทรกับเก้าเก้าเจ็ดเด้อนะครับไปช่วงประมาณนั้นเมื่อกี้อาจจะเป็นรัฐบาลไทยหรือเป็นเลขเล่าวก็ได้เด้อนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ หรือเลขไทยเพิ่นเขาแล้วนะครับ ที่เพิ่นให้ฝันสร้างเต้นเนาะครับก็ลองพิจารณาเอาไปช่วงประมาณนั้นเมื่อกี้เด้อนะครับขอบคุณเมื่อกี้หลายนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ